แบบผมอะชอบฟังเรื่องผี แล้วเขาเล่าเรื่องผีกันว่าเจออย่างงู้นเจออย่างงี้สรุปมันจริงไหมอาจารย์
มันก็มีทั้งจริงไม่จริงแหละแต่โดยมากมันจะปรุงแต่งกันไปเอง ไอ้ที่เห็นจริงมีไหมมันก็มีไอ้ที่เห็นไม่จริงมีไหมมันก็มี
ที่ผม
มันมีหมดอ่ะแต่ไอ้คำว่าเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ไปเห็นผีไอ้เรียกว่าผีแบบวิญญาณมาล่องลอยเนี่ยไม่มันผิด มันก็จะเป็นพวกกลุ่ม อ่ามนุษย์อ่ะพวกเทวดาพวกยักษ์พวกอสูรพวกมาร พวกอะไรอ่ะพวกนาคอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะไปเห็นในกลุ่มพวกนั้นอ่ะแต่แต่ที่เหลือคือปรุงแต่งเอาเอง
แล้วบางที่อะที่เขาบอกว่าเอ้ยสมมุติว่า เนี่ยรถแหกโค้งตายจนแบบว่ามีคนเจอ บ่อยๆผู้หญิงมาเดินอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์
ก็เห็นได้มันจะไม่เห็นมาได้แต่มันไม่ใช่ของจริงไงว่าเนี่ยเขามาตายแหกโค้งอยู่ตรงนี้นะวิญญาณก็เลย อยู่ตรงนี้ตลอดเวียนเวียนไปเวียนมามาโบกรถรอคนอันเนี้ยปรุงแต่ง ปรุงแต่งหมายความว่าไอ้ที่เขาเห็นจริงเนี่ยมันไม่จริงมันไม่ใช่คนที่ขับรถตายแล้วไปเจอจองเฝ้าอยู่ตรงนั้นอันเนี้ยความเห็นผิดแต่มันอาจจะเป็นแบบ ด้วยความที่คนเราอ่ะมันยึดติดกับเรื่องพวกเนี้ยไอ้พวก เทวดาก็ตามพวกอมนุษย์ก็ตามที่มีความเห็นผิดเนี่ย ก็เลยแบบ มาก่อร่างสร้างเรื่องแบบเดียวกับที่พวกคนเนี่ยไปปรุงแต่งกันเพื่อให้คนเนี่ยเห็นผิดไปเรื่อยๆ ไม่ให้เข้าไม่ไม่ให้เข้าสู่ความเห็นถูกต้อง ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่คนไปตายแหกโค้งแล้วกลับมาหลอกได้ไม่ใช่พวกนั้นเขาไปเกิดกันหมดแล้วแต่พวกนั้นคือพวกเทวดา เทวดาที่เล่นแผงๆอย่างเงี้ยเทวดาที่เป็นแบบเทวดามีความเห็นผิดเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ต้องการให้มนุษย์หรือพวกมารไม่ต้องการให้มนุษย์มีความเห็นถูกต้อง โดนพวกเนี้ยดึงไปไม่อยู่ในกุศลไม่อยู่ในแถวในแนวแถว ไม่อยู่ในกุศลธรรมอย่างเงี้ยไม่อยู่ในบุญ ก็จะไปอยู่ในเรื่องพวกนั้นแทนอย่างเงี้ยไม่ไปสนใจในคำสอนพระพุทธเจ้ามันจะดึงเราออกไง เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วพวกศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆอะที่คนแบบแห่ไปไหว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมครับ
ไม่จริง จริงของเราหมายความว่าอะไรไปขอแล้วได้อย่างเงี้ยเหรอ
อาใช่ครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็แกแก
ไม่ใช่อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้
ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ในโลก ถ้าทุกอย่างมันสามารถขออ้อนวอนวิงวอนอธิษฐานขอบนบานศาลกล่าวขอบวงสรวงขอแล้วมันได้ ในโลกนี้จะไม่มีใครเสื่อมจากอะไรเลยเพราะเวลาจะเสื่อมจะเสื่อมปุ๊บไปขอก็ได้ แต่ทุกวันนี้ในโลกเรามันเสื่อมหรือมันเจริญ เราทุกวันเนี่ยเสื่อมหรือเจริญ
อืม
มันมีแต่ความเสื่อมเราทุกข์ไหมทุกข์อ้าว ทำไมถึงทุกข์ล่ะในเมื่อแค่ไปขอก็หายทุกข์ไม่ใช่เหรอทำไมยังทุกข์อยู่ ทุกวันนี้ยังเป็นหนี้ไหมยังเป็นหนี้อยู่อ้าวไหนว่าไปขอแล้วหายหนี้ทำไมยังเป็นหนี้อยู่ได้ นี่ไง แต่ทำไมเขาไปขอแล้วเขาบอกว่าได้กันก็เขาไปสร้างเหตุไปสร้างเหตุหมายความว่าอะไรก็เขาไปลงมือกระทำ เอาไปขอนะขอให้งานนี้สำเร็จแล้วเขาก็ไปคุยไปเจรจาก็ได้มาได้มาเพราะศาลให้หรือได้มาเพราะตัวเขาเองความสามารถของเขาในการเจรจางาน มันต้องความสามารถเขาสิ ใครจะมาตัดสินใจเลือกอะไรเพราะว่าศาลพระภูมิศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่มาดลบันดาลให้คนคนที่กำลังจะเซ็นงานเนี่ยอนุมัติมันมีเหรอไม่มีเพราะเขาเอาผู้เสนอราคามาเสนอราคารวมกันแล้วเห็นคนที่มีประโยชน์ที่สุดเหมาะกับธุรกิจเขาที่สุดเขาจึงเซ็นสัญญาตกลงคนนี้แต่ไอคนเนี้ยดันไปขอเทพเทวามาไอคนนี้ก็เลยไปแก้บนคิดว่างานที่ได้เนี่ยเพราะเทพเทวาอวยพรแต่เปล่าความสามารถมึงเหมาะกับบริษัทกูที่สุดกูเลยเลือกมึง นี่ใครบันดาลอ่ะ มันจะบันดาลยังไงเจ้าของกิจการยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงเป็นใครเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปบนมาที่ไหนก็ยังไม่รู้ แต่เพราะเขาเลือกจากห้าคนเนี่ยไอคนเนี่ยความสามารถมากที่สุดไอคนเนี่ยเหมาะกับธุรกิจเรามากที่สุดจึงตัดสินใจเลือกคนนี้เห็นไหมมันมีเหตุปัจจัยของมัน ก็ลองไปบนบานศาลกล่าวแล้วไอ้คนนี้ไม่มาของานหรือไปบนบานศาลกล่าวแบบเดียวกันแต่ไอ้คนเนี่ยห่วยแตกที่สุดในบรรดาห้าคนไอ้คนห่วยแตกที่สุดจะมีโอกาสได้ไหมแต่ไปบนมานะ ไม่มีทางได้เพราะอะไรก็มันไม่มีความสามารถเขาก็จะไปเลือกไอ้คนที่อะไรมีความสามารถ เนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีจริงแต่เกิดจากการสร้างเหตุสร้างปัจจัย
แล้วผมทำงานเนี่ยคืออาทิตย์ละวันน่ะผมจะต้องไปนั่งบัญชีแล้วก็ขายของแล้วมันจะมีพวกเครื่องดื่มของมึนเมาอย่างเงี้ยอาจารย์ ที่จะต้องขายจำเป็นต้องขายอะครับ อันเนี้ยผมบาปไหม
มันของใครล่ะ
มันเป็นของบริษัทอะ
อันนี้ก็มีส่วนร่วมไง เพราะเรากินเงินเดือนเขาหนึ่งมันเป็นอาชีพที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับอาชีพนี้ไง มันก็ร่วมกันด้วยมันเป็นมิจฉาอาชีวะขึ้นชื่อว่าการขายแม้เป็นพนักงานก็ตามก็รับผลด้วย เพราะมันเป็นอาชีพที่ ไปมอมเมาคนอื่นไงแต่คนโดนใหญ่สุดคือคนที่ขายขายข้างบนน่ะคือเจ้าของอ่ะเพราะว่าเขารับเต็มๆไง เขาได้รายได้จากตรงนั้นแต่เราเนี่ยไล่ได้ไล่จากเหมือนแบบเป็นทางอ้อมอีกทีหนึ่งอ่ะแต่ก็มีมันก็มีส่วนวิบากอยู่แต่มันอาจจะเบากว่า
แล้ว สุดท้ายแล้วครับแล้วอย่างทุกวันเนี้ยผมนั่งสมาธิก็คือจับเวลาไปก็คือสิบนาทีอย่างเงี้ยก็คืออย่างก็ได้บุญอยู่ใช่ไหมครับ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะเรากำลังเจริญกุศลทิ้งอกุศลไงเราไม่ไปคิดอย่างอื่นรู้อยู่แค่พุทโธรู้อยู่แค่ความคิดตัวนี้ เออรู้อยู่แค่เหตุปัจจัยตรงนี้อย่างเงี้ย
วันละสิบนาทีก็ได้ใช่ไหมครับก็คือ
ใช่วันละกี่นาทีก็ได้แต่ยิ่งมากยิ่งดีไง
อ๋อก็คือค่อยๆเพิ่มไปเรื่อย
ใช่เวลาฝึกเราก็ค่อยๆเพิ่มความเพียรแต่ไม่ใช่นั่งไปเพิ่มเวลาไปแต่ไม่รู้ว่าเพิ่มไปทำไม มันต้องมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับกับกับเหตุปัจจัยตรงนั้นว่ามันกำลังทำความเพียรอะไรอยู่ กำลังรู้อยู่กับลมหายใจก็ต้องรู้อยู่กับลมอย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าให้มันหลุดไปคิดอย่างอื่นได้รู้แค่ลมอย่างเดียว
ๆอ๋อก็ ทำอย่างที่อาจารย์บอกก็คือถ้าคิดไปอย่างอื่นก็ดึงสติกลับมารู้กับลมหายใจ
ใช่ ถ้ารู้ลมหายใจไม่อยู่ก็พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่าให้หลุดจากพุทโธ ถ้ารู้ลมยังคิดอยู่ก็คิดพุทโธไปเลยมันยังหยุดความคิดไม่ได้คิดแต่พุทโธไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่า